แม่มดน้อย 20 ธันวาคม 2567 ข่าวแรกนะคะ PTTEP เปิดแผน 5 ปี ปี 68-72 อัดงบลงทุน 33,587 ล้านดอลลาร์ พร้อมวางงบเพิ่มเติมอีกจำนวน 1,747 ล้านดอลลาร์ ขยายการลงทุนธุรกิจพลังงานลมนอกชายฝั่งธุรกิจดักจับและกักเก็บคาร์บอน ธุรกิจเชื้อเพลิงไฮโดรเจน และเทคโนโลยี ข่าวต่อไป SCB EIC หั่นประมาณการเศรษฐกิจโลกปี 68 SCB EIC ปรับลดประมาณการเศรษฐกิจโลกปี 2568 เหลือ 2.5% เดิม 2.8% จากนโยบายทรัมป์ 2.0 ซึ่งจะเร่งปัญหาภูมิรัฐศาสตร์และการกีดกันการค้าให้รุนแรงขึ้น กระทบเศรษฐกิจโลก ข่าวต่อไป NKT ต้านไม่ไหว หุ้น IPO โรงพยาบาลนครธน NKT เทรดวันแรกในแซที่เปิดเทรดที่ 5 บาท 95 สตางค์ ลดลง 1 บาท 85 สตางค์ หรือลดลง 23.72% จากราคา IPO ที่ 7 บาท 80 สตางค์ โดยในระหว่างชั่วโมงการซื้อขายภาคเช้า ขึ้นสูงสุดที่ 6 บาท 70 สตางค์ ลงต่ำสุด 5 บาท 60 สตางค์ ก่อนจะมาปิดภาคเช้าที่ 6.35 ลดลง 1 บาท 45 สตางค์ หรือ 18.59% วอลลุ่มเทรด 413.05 ล้านบาท โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com